สวัสดีจ้า พัสดุมาอีกแล้ว เอได้รับพัสดุเอ่อ ส่งมาจากเยอรมัน มาเบิ่งเนาะว่าได้อิหยัง ย่านตัดถือกัน <laughs> ย่านตัดถือของ อืมสองสันสองสันใครอยู่ เฮงเฮงเนาะจ้ามื้ออื่นเลขออก พรุ่งนี้พรุ่งนี้หวยออก เล็งไว้อยู่ เล็งหยังไว้วะติ เดี๋ยวตอนท้ายสิมาเว้าสู่ฟัง เล็งอะไรไว้ เลขออกแล้วจั่งสิบอก <laughs> ฮ่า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  เห็นไหม ไอ้ไข่ สั่งไอ้ไข่มาเนาะจ้ะ ไอ้ไข่มา ไอ้ไข่จะมาอยู่เดนมาร์ก หนังสืออย่างเนี่ยสมุดสวดมนต์ อุ้ยน่ารัก มาแล้วนะจ๊ะ ดูซิน่ารักไหม โชว์หนึ่งก่อนนะ โชว์หนึ่งอันก่อน ห่อได้ดีมากนะจ๊ะ ห่อแบบเนี้ย เพิ่นแถมผ้ายันมานำ เอสั่งมาสามชุด แถมผ้ายัน แถมผ้ายัน นี่ ได้มาสามองค์ สามองค์ ไอ้ไข่เนาะ เพราะว่าเอสั่ง สั่งตัวหอยอันนี้มานำ อืม นะจ๊ะ แล้วก็มีถุงให้ สรุปก็คือมีถุงให้ แล้วก็มีตัวองค์ไอ้ไข่เนาะ เนี่ย เอกสั่ง เอ่อ อันนี้มานำ แหนบเนาะ แบบเกาะเสื้อนะจ๊ะ นี่ อย่างนี้นะจ๊ะ เป็นหนึ่งชุดเนาะ เนี่ย แล้วก็พร้อมผ้ายัน ผ้ายันหนึ่งผืน เป็นไง สั่งมาจากเยอรมัน เพราะว่าบ่ได้กลับบ้านเนาะ ถ้าได้กลับบ้านก็สิโอเคอยู่ บ่ได้กลับบ้าน อ่ะ มีอะไรอีกนะในซอง อ่า น้ำหอมหรือสเปรย์หรือสารเคมีเนาะจ้ะ หลีกเลี่ยงเนาะ น่ารัก ถุง แล้วก็มีผ้ายันให้แบบนี้ น่ารักไหม ผ้ายันหน่อย ทั้งหมดสามชุดเนาะจ้ะ เอได้มาสาม เอสั่งมาสามชุดเนาะ เดี๋ยว เนี่ยชอบองค์นี้ ชอบองค์นี้ แต่ละอันที่เอสั่งมาบ่คือกัน บ่คือกัน เมื่อกี้เป็นตะกรุดเนาะ เมื่อกี้เป็นตะกรุด สาม องค์ที่สาม <laughs> อ้าวแกะยากแท้ องค์ที่สามจ้ะ องค์ที่สาม แต่ทุกอันไอจะมีแหนบให้ จะมีแหนบให้ มีทั้งหมดสามนะจ๊ะ สาม สามแบบ แล้วก็ ผ้ายันก็มีให้สามผืน องค์ละผืนเนาะ ไม่แกะเลยจ้ะ อันนี้ไม่แกะ แกะยังไม่ทันได้แกะซองเลย ได้มาแล้ว แล้วก็มีหนังสือสวดมนต์ด้วยนะ สมุดสวดมนต์ให้ด้วย อันนี้เป็นของเอเนาะ <laughs> บ่ได้เกี่ยวกับอัน อันนี้ แล้วเดี๋ยวปิดท้ายไอ้จุดธูปเอ่อ จุดธูปไอ้ไข่ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูว่าได้หวยอะไร มาชมกัน ท้ายคลิปจ้ะ
นี่แหละจ้าธูปไอ้ไข่จ้าที่เห็นก็คือนี่แหละ มีศูนย์มีเก้า น่าจะเป็นเก้าเก้าเนาะ เบิ่งเอาเด้อจ้า